สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ยังคงทวีความรุนแรงไปทั่วโลก ซึ่งขณะนี้ทั้งภาครัฐและเอกชนเร่งบูรณาการเพื่อคลี่คลายสถานการณ์โดยเร็ว ในส่วนของกองทัพบก พลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก มีนโยบายให้ใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ในการสนับสนุนทุกส่วนล่าสุดสนับสนุนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม หรือสวนห่วงใยคนสาคร ที่ทางจังหวัดได้เตรียมพื้นที่ไว้ 8 ศูนย์ สามารถรองรับการพักอาศัยได้กว่า 2,000 เตียง ปัจจุบันกองทัพบกได้สนับสนุนและติดตั้งสิ่งอุปกรณ์ ณ ศูนย์ห่วงใยคนสาครที่ 1-4 ซึ่งประกอบด้วย เตียงโครงเหล็กพร้อมที่นอน หมอน ปลอกหมอน ผ้าห่มและมุ้ง จำนวน 2,000 ชุด นอกจากนี้ได้มีการหารือร่วมกับทางจังหวัดและเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อปรับแผนการควบคุมพื้นที่ การจัดวางกำลัง สนับสนุนศูนย์สาครทั้ง 8 แห่ง ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ รวมไปถึงการตั้งจุดตรวจร่วม เพื่อคัดกรองการข้ามจังหวัด ตามข้อกำหนดในพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ฉบับที่ 17 โดยกองทัพบกได้กำชับให้มณฑลทหารบกที่ 16 กรมทหารสื่อสารที่ 1 ได้ปฏิบัติอย่างรัดกุมตามแนวทางของสบค ครอบคลุมทั้งเรื่องการวัดอุณหภูมิและสังเกตอาการ สอบถามความจำเป็น สถานที่ปลายทาง และเอกสารรับรองการเดินทาง พร้อมให้คำแนะนำการปฏิบัติของแต่ละจังหวัดควบคู่ไปด้วย สำหรับภาพรวมการปฏิบัติงานในปัจจุบัน กองทัพบกได้จัดกำลังพลจากกรมทหารสื่อสารที่ 1 มณฑลทหารบกที่ 16 และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมยุทโธปกรณ์ เข้าปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่ การประสานงานที่กองอำนวยการร่วม การเฝ้าระวังพื้นที่ควบคุมและการลาดตระเวนโดยรอบตลาดกลางกุ้งตลอด 24 ชั่วโมง การช่วยลงทะเบียนซักประวัติ เพื่อคัดแยกบุคคลที่ตลาดกลางกุ้ง เตรียมย้ายไปพักที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครที่ 1-3 การตั้งจุดตรวจ การคัดกรองควบคุมการแพร่ระบาด 9 จุดตรวจ รอบพื้นที่จังหวัด การจัดเจ้าหน้าที่และยานพาหนะเข้ารับส่งผู้ป่วยจากพื้นที่ควบคุมตลาดกลางกุ้ง ย้ายไปพักที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครที่ 1-3 รวมทั้งการบริหารจัดการพื้นที่ และรักษาความปลอดภัยศูนย์ห่วงใยคนสาครที่ 1-3 นอกจากนี้ได้เข้าจัดตั้งศูนย์ห่วงใยคนสาครที่ 4-8 ทั้งด้านการทำความสะอาด การปรับปรุง วางแผนรักษาความปลอดภัย ควบคู่ไปกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดและการควบคุมโรค ทั้งนี้การปฏิบัติงานในพื้นที่ควบคุมสูงสุด กองทัพบกตระหนักดีว่ากำลังพลมีความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อ จึงได้กำหนดแนวทางพิทักษ์พล โดยนอกจากจะเป็นการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคส่วนบุคคล การจัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกันให้พร้อมแล้ว เมื่อกลับเข้าหน่วยทหาร จะมีการทำความสะอาด ล้างฆ่าเชื้อ หลังการปฏิบัติงานทุกครั้ง ควบคู่ไปกับการตรวจร่างกายกำลังพลที่ปฏิบัติงานตามห้วงระยะเวลาอีกด้วย กองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส